Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection นะครับก็เช่นเคยนะครับ วันอาทิตย์จะมาอัปเดต Personal OKR หรือการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคลของผม โดยใช้หลักการของ OKR ที่ย่อมาจากคำว่า Objective and Key Result นะฮะ แล้วก็ครึ่งหลัง หรืออาจจะเป็น part 2ก็จะมาอัปเดต เรื่องราวที่ผมตกผลึก อาจจะเป็นกิจกรรมหรืออะไรสักอย่างที่ผมได้มีโอกาสได้ทำในสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ นึกขึ้นมาได้ว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์อะไรเงี้ยก็สบายๆนะครับวันอาทิตย์คงไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นหนังสือเป็นอะไรมานะครับ แต่บางทีก็มีนะหนังสืออ่านที่แบบว่าแหม มันดีแต่ว่าคงไม่ต้องสรุปกันเป็นตอน ขนาดเอาไปทำในพอดแคสต์อย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็อาจจะหยิบมาสัก 2-3 เล่มมาคุยก็ได้นะอ่ะวันนี้เริ่มต้นจากการอัปเดต Personal OKR หรือการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคลในไตรมาสที่ 3 เป็น week ที่ 2 แล้วนะครับ Objective ที่ 1 คือขอบคุณที่ได้เรียนรู้และพัฒนานะครับ Key Result 1.1 คืออ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 3 ให้ได้ 120 เล่ม สัปดาห์ที่ผ่านมาอ่านจบไปอีก 1 เล่มนะครับ เป็น 87 เล่มละนะครับ ก็ยังถือว่าเร็วกว่ากำหนดอยู่ระดับหนึ่งก็ไม่เยอะนะครับ อาจจะแค่สัก 2-3 เล่มนะ Key Result 1.2 ส่งบทความไปตีพิมพ์ 1 บทความ ต้องบอกว่าไอ้ตัวบทความใหม่ยังไม่ได้เขียน แต่ว่ามันมีอัปเดตคือบทความเดิมที่ส่งไปเนี่ย คราวนี้เขากลับมาให้แก้อีกรอบหนึ่งก็แก้กลับไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เขียนกัน 3 คนนะ ก็เดี๋ยวรอสมาชิก แก้ คือแบ่งกันแก้พูดง่ายๆ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะต้อง edit อีกทีนึงแล้วก็ส่งกลับไปนะครับ Objective ที่ 2 ขอบคุณที่ได้แบ่งปันความรู้นะครับ Key Result 2.1 ออกหนังสือให้ได้ 1 เล่ม ยังไม่ได้ออกนะ แต่ว่าความก้าวหน้าคือมีสำนักพิมพ์ที่นึงติดต่อมา แต่นี่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย กับอีกที่นึงเนี่ยคือ confirm แล้วล่ะว่าจะให้ออกเรื่องไหน แล้วก็ส่งสารบัญไปแล้ว แล้วเขาก็มีคอมเมนต์กลับมา 2-3 ประเด็นนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร ก็เดี๋ยวจะได้เริ่มเขียนกันนะครับ Key Result 2.2 คือบรรยายสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 3 ให้ได้ 30,000 คนคูณชั่วโมง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้เพิ่มมานะครับเป็น 9,602 อันนี้คือค่าสะสมนะ ก็ ยังห่างไกลจาก จะเรียกว่าอะไรดีเป้าหมายเยอะมาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ตั้งท้าทายไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ Objective ที่ 3 ขอบคุณที่มีสุขภาพดีนะครับ Key Result 3.1 จำนวน 9 เฉลี่ย 8,900 ต่อวัน สัปดาห์ที่ผ่านมาเดินเยอะหน่อยนะครับ ได้ 6,000 กับอีก 49 ก็เป็น สัปดาห์ที่ก่อนหน้านี้ได้ 5,253 ค่อยๆ ขยับขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการ exercise อีกวิธีการหนึ่ง แล้วก็ Key Result 3.2 BMI ต่ำกว่า 25 ตอนนี้ที่อยู่ที่ 26.9 ยังสูงกว่า 25 อยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ แต่ว่า ดีกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ที่ 27.2 นะคือสังเกตนะเวลาขึ้นเนี่ยขึ้นเร็วนะครับเวลาลงลงช้า อันนี้ธรรมชาติของน้ำหนักมนุษย์ โดยเฉพาะมนุษย์ที่มีอายุ ไม่ใช่วัยรุ่นนะวัยรุ่นเนี่ยขึ้นเร็วลงเร็วนะแต่ว่าไม่ใช่วัยรุ่นเนี่ยขึ้นเร็วขึ้นเร็วยังขึ้นเร็วอยู่นะเผลอๆเร็วกว่าตอนวัยรุ่นอีกนะแต่ว่าลงช้า เพราะว่าผมว่า energy ระบบเผาผลาญเรามันไม่ได้ดีเหมือนตอนเด็กๆด้วยนะครับ ผมมีข้อสังเกตนิดนึงด้วย คือช่วงหลังดูบอลเนี่ยมีผลนะครับเอาจริงแหมนอนดึกนิดนึงจะอ้วนจริงนะครับ มันเป็นแบบนั้นจริงนะงงเหมือนกัน คือกินไม่ได้ต่างจากเดิมแต่ว่านอนดึกเนี่ยมีผลต่อน้ำหนักจริงนะครับ Key Result 3.3 ไขมันไม่เกิน 23% สัปดาห์นี้ได้ 23.3 ดีขึ้นอีกเหมือนกันนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย 23.7 นะครับ ก็ สังเกตว่าการทำไอ้ตัว OKR เนี่ยมันก็เป็นการเตือนตัวเองทุกสัปดาห์นะ จะเป็นเรื่องตกผลึกตอนเนื่องเลยก็ได้ว่า อาจารย์ไม่เครียดเหรอ ผมไม่เครียดสักข้อนะ คือไม่ใช่ว่าไม่เครียดแปลว่าจะไม่ทำนะทำครับ แต่ไม่ได้ก็ไม่ได้ ได้ก็ได้ แต่มันเหมือน คือผมว่ามนุษย์เราเนี่ยเรามีแรงจูงใจอันหนึ่งอะคือเวลาเราเห็นความก้าวหน้า มันจะมากจะน้อยมันไม่ได้ตามเป้าก็ไม่เป็นไร แต่มันพาเราเดิน คือกลายเป็นว่าเป้าเนี่ยนะมันเป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่ทำให้เราเดิน เช่น ยกตัวอย่างเป้าที่ผมทำไม่ถึงนะ จำนวน9ต่อวันเนี่ย คือมันไม่ถึงหรอก 8,000น่ะ แต่ว่ามันชวนให้แบบผมพยายามเดินเยอะขึ้นน่ะอย่างเงี้ย หรือว่าน้ำหนักอะ BMI คือ body mass index นะ คือเอาน้ำหนักเทียบกับส่วนสูงเนี่ย คือมันก็ยังไม่ได้ตามเป้านะ แต่ถามว่าไม่ได้ตามเป้าแล้วผมโซเซ็งเศร้าเลยเปล่านะ มันคอยเตือนว่าเออต้องลดการกินลงหน่อยละ อารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะ หลายๆข้อเนี่ยไม่ได้ตามนะบรรยายเงี้ยจำนวนคนคูณชั่วโมงเมื่อกี้30,000ยังไม่ถึงหรอก แล้วคิดว่าสิ้นปีก็ยังไม่ถึงด้วยซ้ำแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้ว่าเออถ้ามันมีอีเวนท์ ที่มันสามารถที่จะไปช่วยเขาได้ contribute ได้ เราก็จะตอบรับ นะหลาย ๆ เรื่องทำได้ดีก็ดีใจฮะ อย่างการอ่านหนังสือทำได้ตามเป้า เร็วกว่าเป้าก็ดีใจฮะ อะไรที่ยังไม่ได้ตามเป้า ก็รับรู้ไม่ถึงกับเสียใจท้อใจนะครับ เพราะว่าถ้าได้ตามเป้าหมดเนี่ยแปลว่าเราตั้งเป้าง่ายแหละนะครับ อันนี้คือ reflection อันหนึ่งนะที่ reflection คือสะท้อนคิดเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ OKR ก็ไหนๆพูดถึงตัว OKR แล้วเนี่ย ก็ขอมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้ววันนี้มีเรื่องอะไรจะพูดนะมี 2 เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยเป็นตกจะเรียกว่าอะไรนะ ตกผลึกมาจาก Book Club ซึ่งจริงๆ Book Club เนี่ยจัดไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะ คือตอน Book Club สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการพูดคุยของหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษคือ One Word That Change Your Life หนึ่งคำที่เปลี่ยนชีวิตคุณนะครับ เพอเอิญไม่ได้หยิบหนังสือเล่มนี้มาเพราะว่าเพิ่งซื้อมาอ่านและยังอ่านไม่จบด้วย แต่ว่า พี่โทนี่นะพูดชื่อไว้นิดนึงก็ได้นะ พี่โทนี่เป็นสมาชิกของ Nopadol's Story Book Club ตั้งแต่รุ่นที่ 1 ตอนนี้รุ่นที่ 3 แล้วนะ รุ่นหนึ่งเนี่ย6เดือนนะก็คือปีกว่าแล้วอะที่เจอพี่โทนี่ทุกเดือนนะครับ พี่โทนี่บอกวันก่อนคุยกันหลาย ๆ เล่มนะแล้วก็พี่โทนี่ก็หยิบเล่มนี้ขึ้นมา แล้วก็โชว์ให้ดูว่าเออเล่มนี้อ่านแล้วชอบเลยนะครับ แล้วไม่ใช่แค่โชว์เฉยๆครับพี่โทนี่ก็เลยหลังจากจบ book club ไปแล้วนะจริงๆใน book club ก็ถามว่าแต่ละคนมีคำไหนที่ผุดออกมาในใจไหม แล้วก็พอจบ book club ไปเนี่ยก็ยังมีการคุยกันในกลุ่มไลน์ว่ามีใครมีหนึ่งคำที่มันผุดออกมา ผมออกตัวก่อนซึ่งผมรีวิวแน่นอนฮะเรื่องนี้เล่มนี้รีวิวแน่นอนแต่ว่าออกตัวก่อนว่ายังอ่านไม่จบ แต่ฟังพี่โทนี่พูดนะพี่โทนี่ก็เล่าให้ฟังว่า มันเหมือนกับว่าเราต้องนั่งตกผลึกกับตัวเอง แล้วก็ มันจะมีคำคำหนึ่งที่มันผุดออกมา คำคำนี้เราจะใช้เป็นธีมในการดำเนินชีวิตของเรา ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงปีนี้เนี่ยมันก็ครึ่งปีแล้วอะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้เป็นครึ่งปีหลังเนี่ย ใช้เป็นแบบคล้ายๆว่า ปีนี้เป็นปีแห่งการจุดๆๆอ่ะไอ้จุดๆๆเนี่ยก็คือ your one word นะครับ ผมอะ ใน book club อะไม่มีโอกาสได้พูดยาว เหตุผลเพราะว่า เผอิญเชิญพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงมาใน book club ด้วยนะครับ ก็ไม่อยากจะไปกินเวลา พี่จุ้ยก็อยากให้สมาชิกได้เจอพี่จุ้ยเต็มๆ1ชั่วโมงเนี่ยนะครับ แต่ว่าคิดอยู่ในใจแล้วตอนท้ายเนี่ยเดินไปบอกพี่โทนี่ด้วยนะครับ คือ มันเป็นความบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซึ่ง สิ้นปีที่แล้วอะ ผมนึกถึงคำคำหนึ่งโผล่ขึ้นมานะไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ใดๆนะครับ พี่โทนี่ก็ไม่ได้พูดถึงเล่มนี้ตอนปลายปีที่แล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกเองว่า ปีนี้ผมอยากให้ จริงๆ ผมไม่ได้คิดเป็นปีด้วยซ้ำผมคิดว่ามันเป็นหลักการชีวิตผมอันนึง ผมชอบคำว่า gratitude for some reason นะ for some reason แปลว่าด้วยเหตุผลไหนก็ไม่รู้อะ อยู่ดีๆคำว่า gratitude ที่แปลว่าการขอบคุณเนี่ยมันโผล่ขึ้นมา นี่คือเหตุผลอันหนึ่งนะ นี่กลับมา ย้อนคิดเองนะ ว่าทำไมผมถึงทำ gratitude journal ผมไม่ได้เพิ่งเริ่มทำเมื่อปลายปีที่แล้วด้วยซ้ำ ผมทำมาแล้ว 3 ปี จริงๆ ถ้าปลายปีที่แล้วก็ประมาณ 2 ปีครึ่ง แต่ตอนนี้กลางปีแล้วไงมันก็ประมาณ 3 ปีแล้ว แล้วก็ตอนแรก ๆ ก็เคยเล่าว่าตอนทำ gratitude ก็ไม่ได้รู้สึกแบบอะไรมากมาย แต่ว่ามาถึงตรงนี้ผมเชื่อเลย เชื่อด้วยความรู้สึกผมเองนะครับ ว่า gratitude เนี่ยเป็นสิ่งที่ ผมชอบแล้วกัน แล้วผมก็จะพยายามพูดให้กับคนอื่น ให้เข้าใจสิ่งนี้ แล้วก็อยากให้ทดลองทำสิ่งนี้นะครับ gratitude เนี่ย แต่กลับมาที่ your one word เนี่ย ผมเลยตอบพี่โทนี่ไปว่า นี่ตอบหลังจาก book club ไปแล้วนะครับว่า สำหรับผมนะคำนี้คือ gratitude แล้วผมก็เปิด Facebook ของผมเป็น Facebook ส่วนตัวผมเนี่ยให้ดูด้วยว่าเนี่ยแม้กระทั่ง cover letter เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่า gratitude เต็มไปหมด แต่ผมทำมาก่อนที่พี่โทนี่เขาจะเอาหนังสือเล่มนี้มาคุย ก่อนที่เขาจะถามว่าปีนี้เป็นปีแห่งอะไรเนี่ยสำหรับผมเนี่ยตอนนั้นไม่ได้คิดเป็นปีหรอกคิดว่าแบบ เออฉันชอบคำเนี้ย ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า ก็เลยต่อคนในคลับเนี่ยก็เขียนกันมาใหญ่เลยครับว่าแต่ละคนก็จะมีคำที่แตกต่างกันนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมขอเลือกคำนี้ ถ้าจะเป็นธีมหนังสือเป็นว่าเป็น year of ผมก็เป็น year of gratitude เป็นปีแห่งการขอบคุณกันแล้วกัน เมื่อกี้ถ้าใครสังเกต OKR ผมเนี่ย ถ้าใครติดตามผมมานาน หรือบางคนอาจจะงงๆนิดนึงเนี่ย คือ objective ผมแต่ก่อนไม่ได้เขียนแบบนี้เนาะ อย่าง objective ผมข้อที่ 1 เนี่ย ถ้าเป็นปีก่อนๆเนี่ยผมจะเขียนว่าเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แต่สังเกตไหม objective ผมจะเริ่มต้นคำว่าขอบคุณที่ได้เรียนรู้และพัฒนา จริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันนะแต่ผมเพิ่มคำขอบคุณด้วยเหตุผลเนี่ย ด้วยเหตุผลเนี่ย หรือ objective ที่ 2 ผมจำได้ครับผมพูดมาเป็นปีๆแล้วอย่างปีที่แล้วเนี่ยผมเขียนบอกว่า แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น แต่ตอนนี้ผมใช้คำว่าขอบคุณใส่เข้าไปข้างหน้า ด้วยเหตุผลที่ผมบอกว่าผมอยากให้ gratitude เป็นหนึ่งในชีวิต เป็นส่วนสำคัญของชีวิตผมอะผมก็เขียนว่าขอบคุณที่ได้แบ่งปันความรู้ หรือ ถ้าเป็น objective ที่ 3 ผมเขียนนะปีที่แล้วนะ หรือปีก่อนหน้านั้นด้วยนะ มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงอะไรประมาณนี้มีสุขภาพดีทั้งกายและใจประมาณนี้แต่ตอนนี้ผมจะเขียนว่าขอบคุณที่มีสุขภาพดีท่านจะสังเกตว่ามันจะมีคำว่าขอบคุณโผล่ขึ้นมาครับ อันนี้ด้วยความจงใจนะครับ แต่ผมไม่เคยบอกใคร แค่เอามาเล่าให้ฟังบางคนผมคิดว่าอาจจะฟังแล้วเอ๊ะทำไมอาจารย์ใส่ขอบคุณไปทำไมอะไรเงี้ยใน objective แต่มันคือธีมผมอะ บังเอิญมันมาตรงกับ แนวคิดไอ้ Your One Word That Change Your Life ของพี่โทนี่ที่เอามาแนะนำจริงพี่โทนี่ไม่ได้เขียนนะครับ แต่ว่าเอาหนังสือเล่มนี้มาแนะนำเนี่ย เลยขอสะท้อนคิดแล้วกันฮะ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปหาคำตัวเอง คำอะไรก็ได้นะครับ มีวินัยความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบ มันผุดขึ้นมา แต่โน้ตไว้นิดนึง คือตอนนี้บางคนมันนึกไม่ออกคือนึกยังไง เดี๋ยวขอผมอ่านหนังสือเล่มนี้จบก่อน ยังอ่านอยู่ประมาณสัก 10%เองนะครับ แต่ผมใช้เวลาอ่านไม่นานหรอกนะ ถ้าจบแล้วมารีวิวเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมาชวนนะให้ทำนะครับ คราวนี้วันนี้มีอะไรต่ออีก ผมขอขยายคำว่า gratitude นิดนึงครับ เนื่องจาก ก็บังเอิญอีกนี่คือ book club คราวที่แล้วนะครับ เป็นคราวที่ก่อนที่พี่โทนี่จะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นครั้งแรกของรุ่นที่ 3 เพราะฉะนั้นคนที่มาอยู่ในรุ่น 1 รุ่น 2เนี่ยเจอรู้จักกันอยู่แล้ว แต่พอคนที่มารุ่น 3 เป็นครั้งแรกเนี่ยก็ยังไม่รู้จักกันก็มีการแนะนำตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมก็ถือโอกาสแจก gratitude journal แต่ผมแจกทุกคนเนี่ย พอแจก gratitude journal ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยขออนุญาตคุยเรื่อง gratitude พอผมเริ่มคุยซึ่งผมจะไม่พูดซ้ำนะว่าเพราะผมเคยคุยในพอดแคสต์ไปแล้วว่า gratitude มันคืออะไรยังไงแบบไหนเนี่ย ผมขออนุญาตไม่พูดซ้ำในส่วนวิธีการเขียน gratitude ลองไปหาอ่านดูได้เนี่ย แต่ point ของผมคือพอผมคุยเนี่ยมีท่านหนึ่งฮะขอเอ่ยนามนะดร.ปังครับ ท่านเป็นนักจิตวิทยาเนาะ ก็ยกมือ participate หรือก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ย ก็บอกว่ามนุษย์เราเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่า happiness set point happiness set point คืออะไร คือความสุขแบบเส้นความสุขพื้นฐานนะใช้คำแบบนี้แล้วกัน เส้นความสุขพื้นฐาน สมมติความสุขมันคือ0ถึง100เนี่ย แต่ละคนเนี่ยไอ้เส้นพื้นฐานเนี่ยมันไม่เท่ากัน เช่น บางคนอยู่ที่ 60 บางคนอยู่ที่ 70 บางคนอยู่ที่ 80 อะไรก็ว่าไปนะ อันนี้คือเส้นความสุขพื้นฐาน คราวนี้ไอ้เส้นความสุขพื้นฐานมันเป็นยังไง มันมีผลยังไง คือเวลาเราเจออีเวนต์อะไรเข้ามาในชีวิตเนี่ยซึ่งเรา control ไม่ได้ เช่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เส้นความสุขพื้นฐานเราอยู่ที่ 60 สมมุตินะครับ พอเราถูกลอตเตอรี่เนี่ยความสุขมันจะวิ่งเข้าไปที่ 90 เลย เพราะว่าลอตเตอรี่รางวัลที่1ไงโอ้คุณได้เงินมาเยอะแยะเลย คุณจะไปเที่ยวรอบโลกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คุณก็จะมีความสุข peak ขึ้นมา แต่อีกไม่นานนะครับ มันจะวิ่งเข้ากลับมาที่เส้น 60 เพราะนั้นความสุขนั้นมันจะอยู่ได้แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวก็อาจไม่ใช่ว่าเป็นหลักวินาทีหลักนาทีนะ มันอาจจะอยู่ได้สัปดาห์ 2 สัปดาห์อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะมันจะกลับมาที่ 60 เช่นเดียวกันครับ เกิดมันมีความทุกข์ เช่นคุณถูกไล่ออกจากงาน แฟนบอกเลิกหรืออะไรเงี้ย จาก 60 เนี่ยมันจะ drop ไปสมมุติว่า 40 แต่มันใช้เวลาสักพักอ่ะ มันจะวิ่งกลับเข้ามาที่ 60 อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ที่ดีหรือร้าย ซึ่งเรา control ไม่ได้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้ ความสุขเราสวิงจริง แต่มันจะวิ่งเข้าสู่ ความสุขพื้นฐานเส้นนี้ ดรปังพูดถึงในคลาส แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าต่อนะฮะคือบอกว่าแต่ gratitude หรือการเขียนขอบคุณเนี่ยนะ มันจะเป็นหนึ่งในวิธีที่ ทำให้ ความสุขพื้นฐานเราอะ ขยับขึ้นได้ แปลว่าสมมุติว่าคุณอยู่ที่ 60 เนาะ คุณอยู่ที่ 60 ไม่ว่าจะอะไรดีร้ายมาเนี่ยมันจะสวิงเป็น 80 หรือ 40 อะไรเงี้ยมันจะวิ่งเข้าสู่เส้น 60 แต่ถ้าเกิดคุณเขียน gratitude ทุกวันเนี่ย 60 มันจะเป็น 70 70 จะเป็น 80 อย่างเงี้ยมันคือการขยับไอ้ความสุขพื้นฐานคุณขึ้นไปได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมสมมติเส้นความสุขคุณ 80 นะ ถ้าดีมันอาจจะขึ้นไปเป็น 90 เป็น 100 อะไรเงี้ย ถ้ามันแย่เนี่ยมัน drop มาเป็น 60 70 50 หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปสู่ 80 แปลว่า generally แล้วอ่ะชีวิตคุณส่วนใหญ่คุณจะมีความสุข ดรบางบอกว่า gratitude เนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีที่ทำสิ่งนี้ แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแบบ เฮ้ยโม้เองบอกว่าอะไรเงี้ย ผมก็สนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นปีแห่ง gratitude เนาะก็ขออนุญาตขยายความเรื่องนี้ต่อ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเอาคำว่า gratitude เป็น your one word นะ อันนั้นทิ้งไว้ก่อนนะ your one word เดี๋ยวค่อยมาให้อ่านหนังสือจบก่อนแล้วจะบอกวิธีว่าในหนังสือพูดอะไรนะ แต่ว่าผมอยากชวนทำ gratitude ถึงแม้จะไม่ใช่ one word ของท่านก็แล้วแต่เนี่ย หรือไม่ต้องทำ gratitude ก็ได้ ผมกำลังจะชวนคิดวันนี้ที่อยากจะชวนคุยคือเรื่องของการเซตไอ้เส้นความสุขพื้นฐานเราเนี่ย ให้มันขยับขึ้น ผมก็เลยไปอ่านเลยครับเพราะว่าวันก่อนเนี่ยติดใจคำว่าดรปังพูดว่ามันเป็นหนึ่งในวิธีที่จะขยับความสุขพื้นฐานเราขึ้นได้หนึ่งในวิธีแปลว่ามันมีเกินหนึ่ง มันมีเกินหนึ่ง gratitude เรารู้อยู่แล้ว ผมเขียนอยู่แล้ว ก็แบบไม่ต้องถึงวิจัยนะ explore explore คือสำรวจในเว็บว่ามันมีวิธีขยับเส้นความสุขพื้นฐานวิธีอะไรได้บ้าง แน่นอนหนึ่งที่เขียนกันเยอะที่สุดก็คือการเขียนขอบคุณ ซึ่งผมทำอยู่แล้ว 2 ครับ คือการช่วยเหลือคนอื่น การช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยจะทำให้ความสุขพื้นฐานเราสูงขึ้นนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะ ถ้าใครไม่อยากเขียน gratitude อ่ะสมมุติแต่เขียนไปเหอะผมเชียร์ให้เขียน แต่ไม่อยากเขียนนะ แต่อยากมีความสุขไปช่วยคนอื่นเยอะๆบังเอิญบังเอิญอีกจำได้ไหมครับไอ้ gratitude journal ผมเนี่ยมันมีข้อหนึ่งที่ผมเขียนขอบคุณน่ะมันเป็นการขอบคุณที่วันนี้ได้ช่วยใครบ้าง มันเลยตอบโจทย์ 2 เด้งเลย 1 คือ gratitude ก็เขียน แต่มันไม่ใช่ gratitude ขารับอย่างเดียว เช่น วันนี้มีคนชื่นชมเราขอบคุณนะครับอะไรเงี้ย อันนี้คือเราได้รับความสุขที่เราได้รับ แต่มันมีความสุขที่มอบให้คนอื่น อันนี้เลย หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า random act of kindness คือการไปช่วยคนที่เราอาจจะไม่รู้จัก เช่นผมอะที่ผมเคยทำนะ คือผมเห็นคนที่แบบขายของอะดูแบบร้อนแบบขายตะกร้าเลยเคยเห็นไหมตามปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยไม่ได้อยากได้นะครับ แต่มันอยากช่วยแล้วเราเห็นแววตาเขาอะคุณจะรู้สึกว่าแบบมันคุ้มค่ามากเลยอันนี้คือสิ่งที่มันขยับความสุขพื้นฐานได้ คือการไปช่วยเหลือคนอื่น งาน volunteer งานอะไรต่างๆ ที่คุณสามารถช่วยคนได้เนาะมันไม่ได้แปลว่าต้องบริจาคเงินอย่างเดียวนะครับ หลาย ๆ อย่างที่คุณช่วยได้นะครับ คุณเอื้อมมือไปช่วยเขาเนี่ย คุณจะได้ขยับเส้นความสุขพื้นฐานคุณ แต่ไม่ได้อย่าไปคาดหวังว่า ฉันช่วยเงิน 200 ความสุขพื้นฐานต้องขึ้น 2%เลยมันไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จอย่างนั้นนะ แต่ทำบ่อยๆฮะนั้นเขียนเขียนหนึ่งเขียนขอบคุณ 2 ช่วยเหลือคนอื่น 3 ที่ผมอ่านในอันนี้ต้องบอกว่าเป็นงานวิจัย แต่ว่ามันก็อยู่ในเว็บอะไรยังไม่ได้รวบรวมนะเขาบอกว่าให้ทำกิจกรรมที่มันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นเขาใช้คำว่า deep relationship อ่ะมันไม่ใช่ just แบบกิจกรรมทั่วไปนะ มันเป็นกิจกรรมที่แบบผมยกตัวอย่าง deep relationship ของผมนะ มันคือการไปเที่ยวกับครอบครัวอย่างเงี้ยอันเนี้ยเพิ่มเส้นความสุขพื้นฐานได้ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบผมไปงานปาร์ตี้งานหนึ่งที่ไม่รู้จักใครเออไปมันทุกคืนเลยอะไรเงี้ยอันนั้นมันไม่ deep ไงมันเป็น relationship เหมือนกันแหละ แต่มันไม่ได้แบบลึกลงไปอ่ะแต่นี่มันคือแบบครอบครัวเราอะนึกออกไหมหรือคุณจะแบบวันนี้ไปกินข้าวกับเพื่อนสนิทก็ได้ มันเป็น deep relationship ไปกับแฟนไปกับคนรักก็ได้ ให้ใช้เวลาแบบนี้ครับ ถ้าเราใช้เวลาแบบนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะเพิ่มเส้นความสุขพื้นฐานได้ อันอีกอันนึงอันนี้โน้ตไว้นิดนึงเห็นไม่เยอะนะผมดูหลายเว็บไซต์นะยังไม่ได้รวบรวมถ้าวันหลังรวบรวมมาจะ เผลอๆอาจจะมาเขียน ในเพจด้วยซ้ำนะเขาบอกให้ทำอะไรใหม่ๆ คือบางทีเราทำอะไรซ้ำๆมันก็เฉยๆใช่ไหมลองทำอะไรที่มันน่าตื่นเต้น เขาเขียนแม้กระทั่งการไปเอ็กซ์ไซส์ไปอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะเพิ่มเส้นความสุขพื้นฐานได้ก็ เอากลับมาเล่าให้ฟังด้วยครับ เพราะคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ คราวนี้มันมีอีกเรื่องนึงซึ่งจริงๆตอนแรกลังเลนิดนึงด้วยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นอาจจะอะไรที่ผมไม่ได้มีเวลาลงลึกเชี่ยวชาญเนี่ย ผมก็จะไม่ค่อยอยากจะเข้ามาคุยนะครับแต่ว่า มีท่านหนึ่งนะท่านหนึ่งท่านก็ด้วยความหวังดีแหละเพราะว่าเขียนมาด้วยความสุภาพไม่ได้คาดคั้นไม่ได้อะไรเลยซึ่งก็ ผมเปิดกว้างอยู่แล้วนะครับท่านก็เขียนมา กึ่งๆอยากจะให้ผมช่วยประชาสัมพันธ์ เรื่องหนึ่งนะครับซึ่งตอนที่ผม อ่านเนี่ยผมก็ตอนนั้นสารภาพว่า ผมไม่ ได้ตามรายละเอียดมากนัก ต้องพูดแบบนี้นะครับ แล้วโน้ตไว้นิดนึงนะครับว่า ไม่รู้ว่า deadline เป็นยังไงคือมันมี issue ของทางอุทยานแห่งชาติป่าทับลานนะครับแต่สุดท้ายผมตัดสินใจขอพูดตอนนี้สั้นๆแล้วกันนะถ้าผมเลย deadline อะไรไปเนี่ย ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ คือท่านเขียนมาบอกว่าอาจารย์แบบ คือเรื่องนี้มันดูเงียบๆอ่ะมันตอนนี้มันก็มีกระแสว่า มันจะมีการประกาศพื้นที่แบบ มันทำให้แบบคนไปลุกล้ำป่าทับลานได้นะครับคือแทนที่มันเป็นอุทยานแห่งชาติมันเป็นป่าใช่ไหมแล้วเกิดแบบพอประกาศว่า พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่ป่าแล้วเนี่ยมันก็แปลว่า คนก็จะไปใช้ประโยชน์มันคือพูดง่ายๆมันเราควรอนุรักษ์ พื้นที่ที่เป็นป่าไว้อะแล้วคราวนี้ก็เหมือนกับกำลังจะระดมคนมา เพื่อที่จะ ใช้ทำอะไรดีเพื่อที่จะแบบ ต่อต้านไม่ให้เกิดสิ่งนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เห็นเพื่อนผมหลายคนเนี่ย ก็แชร์เรื่องนี้ก็สารภาพอีกครั้งหนึ่งว่าตอนแรกก็ไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดมากนักนะครับ แต่มีคนเขียนมาผมก็คิดว่า ถ้ามันเป็นประโยชน์จริงๆก็อยากให้ อยากแชร์ด้วยเหมือนกันนะครับ คราวนี้พออ่านไปอ่านมาเนี่ยมันก็เลยมี2เสียงแต่ต้องบอกว่าเสียงส่วนใหญ่ก็คือการปกป้องป่านะ ว่าการเฉือนเขาเรียกว่าเฉือนพื้นที่ป่าทับลาน ถ้าผมจำไม่ผิด 260,000 ไร่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่แบบไม่ดีก็มีการ ต่อต้านกันอยู่เขาก็อาจจะระดมชื่อกันอยู่อะไรประมาณนี้ซึ่งเมื่อกี้พูดแล้วว่าถ้ามันเลย deadline ผมก็ขออภัยว่าอะไรยังไงแต่พออ่านไปลึกๆก็ไม่ได้ลึกอะไรมากหรอกมันก็มีเสียงอีกด้านหนึ่งมาว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วไอ้พื้นที่ 2.6 แสนไร่เนี่ยนะ มันหลายที่เนี่ยมันคือแบบ คือคนขีดเส้นอุทยานเนี่ย ขีดเราไม่ได้ดูจริงๆมันไม่ใช่พื้นที่ป่า บางส่วนมันไม่ใช่พื้นที่ป่าแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ประชาชนอยู่แต่ดันขีดว่าเป็นพื้นที่ป่าถ้าเกิดคุณไม่คืนพื้นที่นี้ให้เนี่ยประชาชนที่เขาอยู่มาตั้งแต่โอ้ดั้งเดิมอยู่กันมานานแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเขาต้องไร้ที่อยู่อาศัยเขาต้องถูกขับออกจากพื้นที่นั้นก็มีอีกมุมนึงที่พูดออกมาว่าเฮ้ยมันมีเรื่องนี้คุณต้องดูรายละเอียดมันไม่ใช่อยู่ดีๆแบบป่าอุดมสมบูรณ์มาแล้วจะมาตัดให้นายทุนเข้าไปสร้างรีสอร์ทอะไรเงี้ย ผมมองแบบนี้นะเอางี้ด้วยเหตุผลอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้แบบเข้าไปอินลึกมาก เรื่องกระแสที่เราจะรักป่าเนี่ยผมสนับสนุน 100% ส่วนตัวผมสนับสนุน 100% ว่าเราควรจะต้อง รักษาป่า ไม่ให้นายทุนหรือใครก็ตามไปใช้ผลประโยชน์จากป่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกเรื่องนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยทุกเรื่องเนี่ยผมอยากเชียร์ว่า ก่อนที่ท่านจะ make decision อะไรก็ตามเนี่ยหาข้อมูลให้เยอะเพียงพอลองดูข้อมูลที่แท้จริง ซึ่งผมก็คิดว่าภาครัฐหรือใครก็ตามที่จะทำเรื่องพวกนี้ ควรเปิดเผยให้ชัดว่ามันคืออะไรควรออกมาชี้แจงให้ชัดเพราะว่ามันก็มีเหมือนกันบางทีก็อ้างอาจจะบอกว่าแหม อ้างประชาชนที่เดือดร้อนมีอยู่นิดเดียวแต่ว่าคุณลุกพื้นที่ป่าไปตั้งเยอะอะไรเงี้ยมันมีอิชชูพวกนี้อยู่แต่ ผมเชียร์ว่าอย่างน้อยๆสิ่งที่ดีคือการที่ประชาชนมี awareness หรือว่า มีความตระหนักรู้เรื่องนี้แล้วก็ลุกขึ้นมาเพื่อต่อต้าน การลุกล้ำธรรมชาติเนี่ยผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วกันนะครับผมก็ขออนุญาตเล่าแบบนี้ขออภัยด้วยที่แบบไม่ได้แบบ คือท่านเขียนมาสัก 3-4 วัน 4-5 วันแล้วแหละแต่ผมไม่ได้ทำทันทีนะเพราะว่า1คืออย่างที่ผมบอกผมไม่รู้จะพูดยังไงไงผมต้องหาข้อมูลก่อนนะครับวันนี้ก็เลยขอแถมด้วยแล้วกันนะครับขอแถมด้วยแล้วกันถ้าบอกอาจารย์มันช้าไปแล้วเขาลงโบสถ์กันแล้วอะไรเงี้ยก็ขออภัยนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกเรื่องก็คงไม่ใช่แค่ป่าทับลานแต่ว่าเรื่องอื่นๆด้วยนะครับเราหาข้อมูลให้รอบด้านแล้วก็ถ้าเราจะเรียกร้องการเปิดเผยข้อมูลที่มันโปร่งใสชัดเจนเนี่ยผมคิดว่าก็จะช่วยกันได้นะครับโอเคครับวันนี้คงประมาณนี้นะครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.